สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่งไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเจ้า Colocasia โมจิโต้นะครับ ที่เรา ลงดินไว้วันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ ใหญ่โตแล้วนะครับ มีลูกลูกก็แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวไม่กี่วันเราก็จะมาจัดการใส่ปุ๋ยนะครับ เราไม่ได้เลี้ยงแดด 100% นะครับทำให้สีเขาเข้มแบบนี้นะครับ ให้กลางไซเรนนะครับ เห็นไหมครับ สีจะออกเข้มมากเลยนะครับ สวยงามนะครับ ไม่ซีด เห็นไหมครับ สีออกลายชัดเจนเลยนะครับ มาดูต้นลูกก็สวยงามนะครับ ต้นลูก สีชัด ตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ต้นลูกของเขานะครับ ต้นแม่แข็งแรง วันนี้ก็พามาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ